สวัสดีครับ
พบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท็อปได้ในรายการ
ยิปซีโอสิริกร
CEO สิริกร
สำหรับรายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ นะ ท่านอาจารย์โอก็ได้เดินทางมาแล้ว นะ กดแชร์ออกไปแซ่ นะ เพียงคนละ 9,999 แชร์เพียงเท่านั้น นะ 9,999 แชร์นะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถาม นะ เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละ 9,999 แชร์ นะ
ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถาม
มาแล้วนะครับนะในรายการในรอบนี้ของเรา ซึ่งมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานในรายการทุกรอบ นะมาแล้วนะครับนะ อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,000
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่า
แชร์แล้ว
แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์
แชร์แล้ว นะ
มายังมายัง
ก็
ยัง
ไม่มีใครมานะมาเดี๋ยว กดแชร์ออกไปก่อนนะ
ตอนนี้อยากได้อะไรนะ คุยกับท็อปอยู่เมื่อวันเนี่ยวันก่อน
แฟลชไดรฟ์ไงได้ไปเอามาแล้วไง
เออ ได้แล้ว ไม่ใช่หมายถึงเสื้อหรือว่าอะไรที่จะต้องไปซื้อที่
กระเป๋ามั่ง
เอากระเป๋า จะถึงวันเกิดโอ้แล้วไงโอ้เปลี่ยนสีกระเป๋าอะ ตอนนี้สุกเป็นสี ก็ใช้ กระเป๋าตังสีน้ำเงินหรือฟ้า อันนั้นมีไหมตรงนั้นนะตรงนั้นนะต้องไปหรือดู
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันพุธ
วันนี้จะได้เงินจากป้าไหมคะ
ถามแล้วเหรอ
ผู้ เดี๋ยวตอบให้นะกดแชร์ออกไปครับแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะครับแล้วเดี๋ยวตอบให้
ไหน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 กฤตยาวีรนาแชร์แล้วค่ะวันนี้จะได้เงิน
มาแล้วอ่ะ
คุณผู้นะคะคุณผู้วันนี้จะได้เงินจากป้าไหมคะ เงินจากป้า
ยังไม่ได้ไพ่ว่าไม่ได้
ไม่ได้ผิดหวังผิดหวัง3 วันนี้นะ ถามว่าวันนี้ใช่ไหมวันนี้นะคะวันนี้
ตอบแค่วันนี้นะ
แตงค่ะจะมีคนมาอุปถัมภ์ให้การเงินดีขึ้นไหมคะ แชร์แล้วนะคะ
น่าจะมีนะ
จะเป็นคู่รักนะคะหรือว่าคนที่เป็นเพศตรงข้าม
ไปสวดพระคาถาเงินล้านครับนะ สวดพระคาถาเงินล้านพิมพ์หาครับพระคาถาเงินล้านแล้วสวดนะครับนะ
เดี๋ยวอาจารย์ให้ในแชทก็ได้มาติดต่อในแชทก็ได้นะคะ
สัมปติชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสพยคาภรยันติพระมาจมหาเทวาชุรภาภวันตุเมมิเตภวเตพุทธมาอาอุณโมพุทธายาเวรเทยเวริโคนายัง
เดี๋ยวอาจารย์ส่งให้ นะโมพุทธายะวรทิโยวรโคนายังวรหิงสาวรทัสสีวรทัสสาเวรทิโยพุทธสา
สาเวรทสีเวรทสาเวรเทียวพุทธสามานีมามาพุทธสัสวาโหม
พุทธสัสวาหงสัมปติชามีเพลงเพลงพาพาหาหาเร
เพ่งเพ่งพาพาหาหาเทเร
อ เออจะบอกว่า ได้ค่ะอาจารย์นะคะจะบอกว่าเมื่อคืนนี้โอ้นั่งนับประคำนับประคำแล้วก็สวด
อืม
คาถา คาถาเงินล้านก่อน10 จบคาถา
อืม
พระฉิมพลีคุณแม่บุญเรือนอีก10จบคาถามหาจักรพรรดิอีก10จบ
อืม อืม อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะสวดละอาราธนาศีล5
อืม
แล้วก็พอ3จบพอ3สวดบทสวดนี้นะอย่างทั้งหมด30จบเนี่ยแล้วโอก็สัพเพพุทธา5จบ
เออ
คิดว่าแบบแผ่ไปให้ทั่วๆนึกถึงใครก็แบบพูดขึ้นมาแล้วก็แบบว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้ด้วย
เออ
แล้วก็ จะบอกว่านอนไม่หลับเลยอะ
อืม
ไม่รู้เป็นไรนอนไปเนี่ยนะ พุทโธพุทโธตลอดเลยต้อง นอน บริกรรมพุทโธพุทโธพุทโธไป
คนผมจะเล่าเคล็ดลับคนสวดมนต์นะ
เออทำไงให้ง่วงอ่ะ
ก็ถ้าสวดมนต์มากพอมันเพลินมากมันจะเข้าสู่สมาธิแล้วมันจะเริ่มง่วงมันจะเข้าอุปจาระพอเข้าอุปจาระเขาเนี่ยเวลาจะนอนจะหลับจะนั่งจะทำอะไรมันจะหลับง่ายถามว่าหลับง่ายเพราะอะไรจิตมันไม่ติดอะไรไงไม่สงสัยไม่อะไรแล้วมันก็สบายโล่งแล้วก็หลับสบายไปเลย นะ
ใครมาถามอีกไหมคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่า
แชร์แล้
แชร์แล้
ว
ว ชื่อเล่น คำถาม
คำถาม แชร์แล้ว นะ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ ทำไมมันเงียบอ่ะ เออแปลกวันนี้สหวิทยาเยอะ แต่ยิปซีโอสิริกรเนี่ยที่เคยมีเยอะๆเนี่ยน้อย สหวิทยาที่เคยมีน้อยก็เยอะนะ ไม่แน่นอนเลยแต่ละวันนะคะแปลกจริงขึ้นอยู่กับอะไรอ่ะเดี๋ยวอาจารย์แชร์ต่อแล้วกัน
กดแชร์ออกไปแซ่
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,099 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ8 นาทีฝ่าละมาเดี๋ยว ยกป้ายก่อนโฆษณาก่อนติดต่อนะครับดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้นะครับนะได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ขอพร้อมโอนก่อนดูนะครับและดูที่คำว่าสดนะครับถ้ามีคำว่าสด อยู่นะครับแปลว่าเรายังอยู่ครับเวลาถามก็ถามได้อยู่แต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้ว แปลว่าเราไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าเราไม่ได้อยู่นะครับแต่ถ้ามีคำว่าสดแปลว่าเรายังอยู่นะครับนะ ติดต่อสอบถามดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID Line O Siri 1 ฮ่อ
สนใจดูดวงอย่างละเอียดถามไม่อั้นไพ่ยิปซีไพ่เทพพลังจิต ตรวจองค์ตรวจเทพ รับขันครู นะหน้าทองสาริกาลิ้นทอง เสริมดวงเสริมราศี พิธีกรรมทุกชนิด ตั้งศาลถอนศาล บวงสรวงเปิดกิจการร้านค้าโรงงานโรงแรม จำหน่ายเทวรูปเครื่องรางของขลังวัตถุมงคลต่างๆ และเศียรครูค่ะ
ตามนี้ครับ แล้วผมตามนี้ครับ นะเอาละ เวลาของเราก็ หมดลงใกล้จะหมดลงแล้วเหลืออีก 1 นาทีเศษ
ยังไม่หมด
เอาจะถามอะไรก็ถามได้ตอนนี้นะถ้ามีคำว่าสดอยู่ถามได้ครับแต่ถ้าไม่มีคำว่าสดแล้วจะมาถามอะไรผมก็ตอบให้ไม่ได้นะ ดูที่คำว่าสดนะครับ นะ ดูที่คำว่าสดนะ แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามครับดูที่คำว่าสดนะครับนะ นะเอาเดี๋ยวดูได้มีใครมาถามอะไรเพิ่มอีกไหม นะ
ไม่มี
เอากดแชร์ออกไปครับ
กดไลค์กดแชร์ออกไปเพียงคนละ
9,999 แชร์
9,999 แชร์ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
เอาละเวลาก็ เดี๋ยวดูเวลาก่อนนะ หมดลงแล้วนะครับนะก็ ถ้าไม่มีคำว่าสดแปลว่าผมไม่ได้อยู่นะ
มีค่ะ แชร์แล้วชื่อดี จะมีคนมาอุปถัมภ์เรื่องการเงินให้ดีขึ้นไหมคะ
ไม่อ่ะ ไม่มีใครมาอุปถัมภ์ แถมต้องหมดเงินไปกับเด็กด้วย
อืม
<laughs> นะ
อืม
ไม่มีจริงนะเนี่ยดวงมันไม่มีนะ
คือถ้าเป็นอุปถัมภ์ก็ต้องเป็นไพ่ผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือไพ่แบบอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องการเงินดีๆขึ้นมา แต่นี่มันเป็นไพ่เด็ก แล้วเกี่ยวกับ
มันไม่ได้อะไรจากเด็กอะนะเอาพูดตรงๆ
ถามว่าถ้าจะให้มีเงินเข้ามามันต้องมี
ไปสวดพระคาถาเงินล้านดีกว่านะ
งาน ทำงานอะไรอย่างเงี้ยถึงจะได้เงิน
ไปสวดพระคาถาเงินล้านนะครับนะ
มีงานมีออเดอร์ใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยมีงานใหม่ๆเข้ามาเป็นจ็อบๆไปอะไรอย่างเงี้ย
เอาละ เวลาก็ได้หมดลงแล้วนะขอรับนะไปแล้วครับสวัสดีครับ